บางคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะ พี่มันคืออะไรวะ พี่เอาไปทำสีเนี่ย อันนี้เนี่ย ลงแลกเกอร์แล้ว อันนี้ยังไม่ลง มาวันนี้เราก็อยู่กับ นี่ วันนี้เราอยู่กับ อาร์ เอ็กซ์ แซด วันนี้เราจะมา นี่เลย เราจะมาลงแลกเกอร์นะ จะพาลงแลกเกอร์ จะสอนลงแลกเกอร์ว่า แลกเกอร์มันลงยังไงนะ อ่าฮะ เดี๋ยวจะ อันนี้เป็นทำสีเสร็จแล้วนะ แต่ว่าจะแบ่งครึ่ง อันนี้จะ ทำลงแลกเกอร์ อันนี้จะไม่ลงแลกเกอร์แล้วเอามาเปรียบเทียบกัน เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย สถานที่พ่นสีของผม เราจะพ่นชิ้นงานสองตัวนี้นะ บางคนสงสัยว่า เอ๊ะ ลงแลกเกอร์ทำไมมันถึงไม่เงานะ จริงๆใช้แลกเกอร์ตัวไหนก็ได้นะ สำหรับสายกระป๋อง เราก็เขย่าซะก่อน ผมจะบอกวิธีว่า ลงทีเดียวมันต้องลงให้ฉ่ำเลย ถ้าเราค่อยๆลงแบบปื๊ด ปื๊ด มันจะเป็นเม็ดนะ แล้วมันจะเป็นเหมือนเป็นเกล็ด เป็นเกล็ดมันจะไม่เงา ลงต้องลงประมาณนี้ นี่ เนี่ยต้องลงทีเดียวให้มันแบบ จะอธิบายไงดี ให้มันฉ่ำไปเลย แต่ว่าต้องไม่ เอ่อ ยังไงล่ะ ต้องให้มันไม่ย้อยนะ เนี่ย มันต้องลงทีเดียวให้ฉ่ำปุ๊บ แล้วแบบว่าไม่กดนานเกินจนสีมันย่นนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกที คือมันต้องพ่นบ่อยๆนะ เราต้องรู้แบบ รู้น้ำหนักมือตัวเอง เวลาจะพ่นลง ต้องลงปุ๊บฉ่ำ ลงปุ๊บให้มันฉ่ำเลย ถ้าค่อยๆพ่นแบบเป็นชั้นปื๊ด ปื๊ด ปื๊ด เป็นเกล็ดไม่เงา แล้วก็ซ้ำอยู่ประมาณสัก สองสามรอบนะ และสิ่งที่ได้คือแบบ นี่นะ นี่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง นอกจากจะได้ความเงาแล้วเนี่ย แลกเกอร์มันจะเคลือบเข้าไปด้วย เวลาโดนอะไรสีมันจะทนขึ้นนะ สี เนื้อสีจะไม่ได้สัมผัสกับอากาศโดยตรง จะมีชั้นของแลกเกอร์เคลือบเข้าไปอีกทีนึง สีจะทนขึ้น อันนี้ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวผมก็จะซ้ำอีกสัก สองสามรอบ เอ้ย สักสองสามชั้น แล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้สักคืนหนึ่งแล้วค่อยเอาไปเทียบกันกับ ตัวที่ที่ไม่ได้ได้ลงแลกเกอร์นะ นี่เดี๋ยวให้ดูกัน ก็ทิ้งห่างกันประมาณสักสิบนาทีนะ แบบว่า แบบแน่นอนแน่นอนก็สิบนาทีสิบนาทีขึ้นไปนะ ยิ่งเยอะยิ่งดี นี่หลังจากทำสีเสร็จ เอ้ยไม่ใช่หลังจากลงแลกเกอร์เสร็จ นี่เลยจะเห็นความแตกต่างไหม นี่ดูออกไหม อันนี้เนี่ย ลงแลกเกอร์แล้ว อันนี้ยังไม่ลง เห็นเงานิ้วไหม ไม่ค่อยเห็นแต่ดูอันนี้ โอ้เงาชัดแจ๋วเห็นไหม เนี่ยความต่าง จริงๆผมไม่ได้ถ่ายไว้ มันผมเริ่มขัดแล้วก็ทำสีใหม่ ทั้งสองอันนั่นแหละ แต่อันนี้นะเคลือบแล้ว อันนี้ยังไม่เคลือบแค่นั้นเอง เดี๋ยวให้ดูมุมอื่น เนี่ยจะเห็นไหม แล้วสิ่งที่ได้คือตัวเนี้ยสีจะทนทานกว่า อยู่ได้หลายปีกว่า แล้วก็ทนลอกอ่ะ ตัวนี้จะลอกเร็วกว่า แล้วก็ซีดเร็วกว่า แห้งแล้วนะเนี่ยแห้งแล้ว เนี่ยรูป เล็บขูดเลยเนี่ย แห้งแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็แห้งแล้ว เนี่ย เคลือบกับไม่เคลือบ ความแตกต่างก็ ชัดเจนเนาะ แต่ถ้ามองตาเปล่าๆไม่ผ่านกล้องเนี่ย จะชัดกว่านี้อีก นะ บางคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะ พี่มันคืออะไรวะ พี่เอาไปทำสีเนี่ย เนี่ยนะ จริงๆมันคือตัวนี้ นี่แทน มันเอาไว้ใส่กับ อ่า มัน มันคือแฮนด์นะ คือแฮนด์ แฮนด์มีเนียม เอาไว้ใส่กับโช้คเนี่ยแหละเนี่ย ใส่เข้าไปตรงนี้ จำภาพไปนะ อันนี้ใส่ตรงนี้ปุ๊บ มันจะประมาณนี้ นี่ แล้วมันก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้มันก็จะอยู่ประมาณนี้ มันจะเสียบเข้ากันเนี่ย รูนี้กับ กับรูเนี้ย นี่มันจะแบบนี้นะ รูนี้กับรูนี้ แบบนี้ เราก็จะมีแฮนด์ตัวนี้ จริงๆตัวนี้ที่ทำสีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมจะเอาไปหุ้มคาร์บอนตัวนี้นะ แล้วมันก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่พอจะนึกภาพออกไหม มันจะเป็นประมาณนี้ พอใส่แล้วมันจะ อันเนี้ย ผมจะใช้แบบจับใต้แผงคอ จับใต้แบบนี้เลย นี่ เมื่อกี้โฟกัสแบบหนึ่ง นี่มันจะประมาณนี้ และไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้อ่ะ มันก็จะจับประมาณนี้ ผมจะเอาไว้ข้างใต้แบบว่าตัวนี้จับแล้ว ให้ให้แฮนด์อะ แฮนด์ใต้แผงคอแหละ แต่ตัวแฮนด์อะมันจะขึ้นมาสูง ขึ้นมาสูงจากแผงคอ มันไม่ใช่ว่าจับใต้แล้วแฮนด์จะอยู่ต่ำกว่าแบบ แบบนี้ไม่ใช่ มันจะเป็นจับใต้แผงคอแล้วตัวแฮนด์อะมันจะ สูงขึ้นมา สูงเหนือตัวนี้ขึ้นมา อันนี้ไอ้คว่ำอยู่ เอาเป็นว่าเข้าใจเนาะ คือมันจะ มันจะสูงขึ้นมาเวลา เวลาจับ แต่มันจะอยู่ใต้แผงคอ แต่มันตัวจับอ่ะ มันจะอยู่สูงกว่าแผงคอ ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้จะอยู่สูงกว่าแผงคอตัวแฮนด์แฮนด์ที่เราใช้บิดบึ้นๆเนี่ย เนาะ ประมาณนี้ ถ้า ถ้าไม่ใส่ชุดนี้ใช่ไหม ถ้าไม่ใส่ชุดนี้มันจะเป็นแบบนี้ เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือถ้าจับ จับบนแผงคอมันก็ตรงแผงคอเลย ถ้าจับใต้แผงคอมันก็จะอยู่ใต้แผงคอ แต่ถ้าเป็นตัวนั้น เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเอามาให้ดูได้เลย เนี่ย อ่า เดี๋ยวนะ นี่ ถ้าเป็นตัวนี้จับใต้แผงคอมันก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วมันจะมีเนี่ย มีตัวนี้ ใส่กับอันนี้ นี่ แล้วมันแทนที่มันจับใต้แผงคอแล้วมันจะยิงตรงมาเหมือนอันนี้ใช่ไหม มันก็จะสูงขึ้นมาเนี่ยประมาณนี้ และตัวแฮนด์ก็จะอยู่ข้างบน ตัว ตัวไอเนี้ย ก็จะอยู่ข้างบน มันจะเป็นแฮนด์จับใต้แผงคอ แต่ว่าแฮนด์มันจะขึ้นมาอยู่ข้างบน อ่าฮะ โอเคนะนี่เป็น อาร์ เอ็ก แซด ยางสิบล้อ เป็นยางที่ผมชอบนะ ชอบลายมันชอบลายมากเลย นี่ กำลังปั้นอยู่อีกแป๊บหนึ่งก็จะเสร็จแล้ว มีอาร์มแล้วนะ อาร์มนะ อาร์มนี้อาร์มพิเศษใส่ดุมย่อเท่านั้น เนี่ยดูขาวๆ อันนี้โช้คเซ็ตมาแล้วเนี่ย ยุบสุดได้เท่านี้ อันนี้รอยอะไรเนี่ย โอ้รอยฝุ่นเฉยๆ โถตกใจหมด นี่ นี่คือสุดแล้วนะ ยุบได้แค่นี้แหละ คือมันยุบได้แค่เนี้ย ก็ประมาณเนี้ย ประมาณชนยางพอดี จะเป็นแบบสายเตี้ย อันนั้นก็ชุดไฟ อันนี้จะเป็นที่จับ จับไฟหน้าเนี่ย จะใช้แบบนี้แทน ใช้แบบนี้แทน แทนตัวเหล็กเดิม เบาด้วย ไล่เบาไปในตัวเลย อันนี้จะมีแบบ วัดรอบด้วยนะ วัดรอบเนี่ย เตรียมไว้หลายอันเอาไว้แปลงเยอะ ไว้วิจัย ไว้วิจัย หมดไปเยอะเลยกับวัดรอบ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาทำให้ดู นี่ เออ ถ้าเคลือบแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ย ถ้าสีที่เคลือบ อันนี้เคลือบนานแล้วเนี่ย ขูดไม่ออกเนี่ย เห็นไหม อันนี้คือสีที่เคลือบแล้วนะ จะเป็นประมาณนี้ เออ เนี่ย สีเคลือบเนี่ย เนี่ย